พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุกองคมนตรีในฐานะรองประธานมูลนิธิเทพรัตนเวชชานุกูล ไปติดตามการดำเนินงานโรงพยาบาลเบญจลักษ์เฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา จังหวัดศรีสะเกษโอกาสนี้เป็นประธานเปิดโครงการสนับสนุนโรงพยาบาลชุมชนในมูลนิธิเทพรัตนเวชชานุกูล โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติ ภายใต้ศูนย์ประสานงานหน่วยแพทย์อาสา มูลนิธิเทพรัตนเวชชานุกูลส่วนกลางกรมการแพทย์ มีวัตถุประสงค์หลักคือการพาหมอไปหาคนไข้เพื่อให้เข้าถึงบริการอย่างเสมอภาคและเท่าเทียมโดยไม่รบกวนพื้นที่ การรักษาแบบไร้รอยต่อผ่านการแพทย์ทางไกลระหว่างผู้เชี่ยวชาญส่วนกลางกับพื้นที่เพื่อให้เข้าถึงบริการทางการแพทย์อย่างทั่วถึงและพัฒนาสู่ความยั่งยืนเพื่อพัฒนาศักยภาพบุคลากรแพทย์ในการดูแลรักษาโรคเฉพาะทางและขยายเครือข่ายไปยังโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไป ด้านปัญหาและความต้องการของโรงพยาบาลเบญจลักษ์เฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาที่ได้รับการแก้ไขและพัฒนา เช่น การดูแลผู้สูงอายุ จัดตั้งคลินิกผู้สูงอายุในโรงพยาบาล และประเมินภาวะสมองเสื่อม และภาวะหกล้มในผู้สูงอายุ ด้านโรคผิวหนัง ถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับโรคผิวหนัง และการดูแลรักษาโรคให้สหสาขาวิชาชีพและพยาบาล การบริการทางการแพทย์เฉพาะทางใน สี่ สาขา ได้แก่สาขาฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์ สาขาจักษุวิทยา สาขาโรคมะเร็ง และสาขาโรคผิวหนัง